ครับ มาพบกับ Anan Running อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ เราจะมาฝึกวิ่ง 10 กิโลกัน เพื่อเตรียมความพร้อม ในวันอาทิตย์สุดสัปดาห์ นะครับ จะไป city run กัน นะครับ อีกครั้งหนึ่ง ระยะทางประมาณ 20 กิโล นะครับ จากซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ไป บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าอ่อนนุช นะครับ ในวันนี้ จะเป็นฝึกวิ่งระยะทางสั้นๆ 10 กิโล นะครับ ช่วงเช้า ไปกันเลย ก่อนจะวิ่งทุกครั้งนะครับ อย่าลืม warm up ยืดเส้นยืดสายก่อน นะเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ โอเค warm up เสร็จแล้วก็ เริ่มวิ่งกันเลย อย่าลืมนะครับ วิ่ง 10 กิโลเป็นยังไง เดี๋ยวจะมีบทสรุปไว้ตอน ท้ายคลิป นะครับ1 กิโลผ่าน วิ่งอยู่ที่ประมาณเพจ 7.1 วิ่งกันต่อ ผ่านไปแล้ว 2 กิโล วิ่งอยู่ที่ประมาณเพจ 8 8.0 <laughs> ไม่รู้ช้าไปหรือเปล่า แต่วิ่งประมาณนี้แหละครับ เพจ 7 เพจ 8 จะได้ไม่เหนื่อยเกินไป โอเค วิ่งกันต่อผ่านไปแล้ว 3 กิโลนะครับ อยู่ที่เพจ 8 เหมือนเดิม โอเค คงเพจ 8 เอาไว้ ไม่วิ่งเร็วจนเกินไป วิ่งกันต่อ4 กิโลผ่าน ตอนนี้อยู่ที่เพจ8เหมือนเดิม โอเค ยังไม่หอบนะครับ มีสมาธิกับการหายใจ โอเค วิ่งต่อ มีเพื่อนร่วมทางแล้ว ยกมือหน่อย <laughs> โอเค วิ่งต่อ ตอนนี้5 กิโลแล้วครับ ไอ้บอลเหนื่อยยัง
นะครับ
ยังนะครับ ไปวิ่งต่อ ตอนนี้6 กิโลแล้วครับ เพจ8เหมือนเดิม บอลเหนื่อยยัง
นะครับ
<laughs> กำหนดลมหายใจ คุมระยะของก้าวไว้นะครับ หายใจเข้า4 ก้าว หายใจออก4 ก้าว คุมระยะก้าวไว้ตามนี้นะครับ แล้วมันจะทำให้การวิ่ง สม่ำเสมอ โอเค วิ่งต่อ วิ่งต่อบอล <laughs> ตอนนี้7 กิโลผ่านไปแล้ว อยู่ที่เพจ8เหมือนเดิม แต่ระยะก้าวก็ สั้นลงและระยะการระบบการหายใจ ตอนนี้กลายเป็น เข้า3 ก้าว ออก3 ก้าวแล้ว เริ่มล้าแล้ว <laughs> การหายใจก็จะ ถี่ขึ้น วันจริงก็คงจะวิ่งประมาณนี้แหละครับ เพจ8ใครสนใจนะครับ วิ่งช้าๆ ประมาณ20 กิโล สำหรับมือใหม่ก็ไม่ไกลเกินไป เจอกันนะครับ ตี 5:30 หน้าซีคอน โอเค วิ่งต่อ บอลสู้ๆ8 กิโลผ่าน โอ้ เพจ 7.5 8 ประมาณ8เลยละ สงสัย GPS ผมรวนแล้ว ตัวผมก็รวนแล้วเนี่ย 8 โลแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว บอลเหนื่อยยัง โอเค วิ่งต่อ โอ้ ตอนนี้9 กิโลผ่านแล้ว เหนื่อย ยังคุมอยู่ในเพจ8อยู่ ขอเดินก่อน รู้สึกขามันล้าๆแล้ว บอลเหนื่อยยัง <laughs> ขานั้นชมนกชมไม้ไปเรื่อย โอเค วิ่งต่อ ตอนนี้10 กิโลผ่านไป คุมเพจไว้ที่เพจ8นะครับคุมระบบการหายใจ ให้เป็นจังหวะกับ การก้าวขา นะครับ แล้วเราจะคุมระยะเอาไว้ได้ เดี๋ยวจะวิ่งต่อให้ครบ ครบคือไปถึงจุด เริ่มต้น ไปวิ่งต่อ ครบแล้ว บอลเหนื่อยไหม <laughs> ไม่พูดแล้ว ตอนนี้ได้10 กิโล กับ500 เมตร อยู่ที่เพจ8เหมือนเดิม นะครับ โอเค วันนี้เท่านี้พอ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเย็น นะครับ อย่าลืมออกกำลังกายเสร็จ warm down ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe และกดกระดิ่ง เมื่อลง คลิปใหม่ เราจะได้เจอกันอีก สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบอล
บ๊ายบาย